กาลเวลาเปลี่ยนไปนะคะ สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาค่ะ สวัสดีนะคะ Nui Davis นะคะ สวัสดีจากฝั่งสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้นะคะ นุ้ยก็ได้เดินทางมาที่เมืองออสติน รัฐเท็กซัส เป็นเมืองที่นุ้ยเคยอาศัยอยู่นะคะ อาศัยอยู่ก็ประมาณเกือบ 8 ปีได้นะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่รัฐจอร์เจียนะคะ เราขายบ้านหลังเดิมที่รัฐเท็กซัสเพื่อย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ที่รัฐจอร์เจียค่ะ นุ้ยลางานจากที่ทำงานที่สปานะคะ ลางานประมาณ 1 สัปดาห์ เพื่อที่จะพักผ่อนร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ทำงานมาครบ 1 ปีนุ้ยก็ขอลางานในช่วงวันเกิดตัวเองนะคะ ตั้งใจว่าจะกลับมาเยี่ยมเพื่อนๆ พี่ๆนะคะ แล้วก็จะกลับมาดูบ้านหลังเก่าที่เคยอยู่ด้วยนะคะ เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรที่เคยวางแผนหรือตั้งใจไว้มันก็ไม่เป็นไปตามหวัง แต่เมื่อที่เราหวังมากไว้นะคะ ตั้งใจมากหวังมากเมื่อผิดหวังเราก็เสียใจเป็นธรรมดา แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ชีวิตของคนมันก็ต้องเดินต่อไปนะคะ ก้าวไปข้างหน้านะคะ สิ่งต่างๆที่ผ่านมาก็เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ อย่างเช่นบ้านที่เราเคยอยู่ ความทรงจำที่เราเคยมีนะคะ เรื่องดีๆเราก็เก็บเอาไว้ในใจนะคะ วันนี้นะคะ นุ้ยก็กลับมาจากออสติน เท็กซัสแล้วนะคะ เดินทางไปที่นั่นก็ขึ้นเครื่องบินไปก็รวดเร็วทันใจประมาณ 2 ชั่วโมงได้ค่ะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านที่รัฐจอร์เจียแล้ว เพราะว่าเราตั้งใจไว้ว่าเราจะไปประมาณ 4 วันนะคะ เวลาผ่านไปเร็วค่ะ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านนะคะ รู้สึกว่าคิดถึงบ้านที่อยู่นะคะ ก็คือบ้านปัจจุบันนะคะ เพราะว่าเวลาเราเดินทางไปอยู่ที่โรงแรมหรือว่าพักที่อื่นๆที่ไม่ใช่บ้านเราเนี่ยนะคะ บางทีมันก็ไม่สะดวกสบายเหมือนกับบ้านเรานะคะ รู้สึกอุ่นใจนะคะ กลับมาถึงบ้านก็รู้สึกว่าโล่งนะคะ แล้วก็อบอุ่นหัวใจค่ะ กลับมาถึงบ้านก็จัดการทำความสะอาดเสื้อผ้า ทำความสะอาดกระเป๋าต่างๆที่เราได้เดินทางไปนะคะ เพราะว่านุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างรักษาความสะอาดหรือว่าเรียกง่ายๆว่าอาจจะเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำหรือว่า OCD นะคะ นุ้ยก็ทำความสะอาดบ้านซื้อของเข้าบ้านนะคะ ก็จัดของซื้อข้าวสารมาก็เอาใส่กล่องใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ ซื้อขวดซองก็เอามาใส่ในกล่องให้เรียบร้อยนะคะ จัดให้เป็นระเบียบนะคะ ก็ออกไปช้อปปิ้งกันมาค่ะ หลังจากที่กลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ย รู้สึกโล่งนะคะ สบายใจนะคะ เพราะว่านุ้ยเนี่ยน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะคนที่ชอบอยู่ติดบ้านไม่ชอบออกไปไหนนะคะ พอ เราเดินทางออกไปท่องเที่ยวหรือว่าออกไปที่ไหนสักแห่งที่ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ พอกลับมาถึงที่บ้าน รู้สึกว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นพวกที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวอะไรมากมายนะคะ อาจจะว่าเพราะว่า เป็นคนที่น่าเบื่อด้วยมั้ง นุ้ยก็ไม่แน่ใจนะคะว่า คนอื่นเป็นเหมือนนุ้ยไหมนะคะ ไปที่อื่นไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ มันอาจจะเกิดความสนุกหรือว่าตื่นเต้น แต่ พอได้ออกไปเที่ยวสักพักนึง มันก็รู้สึกว่าอยากกลับมาบ้านนะคะ อยากกลับมาบ้านของตัวเอง พูดก็พูดนะคะว่า พูดแล้วนะคะว่าชีวิตของนุ้ยเองเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาจนตอนนี้อายุ 40 กว่าแล้วนะคะ ก็ครึ่งชีวิตแล้ว ไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตก็อยู่ที่บ้านพักข้าราชการของพ่อนะคะ เพราะว่าพ่อรับราชการนะคะ อยู่ที่ สถานที่แห่งหนึ่งที่โคราชนะคะ พ่อรับราชการบ้าน เราก็พักอยู่ในบ้านข้าราชการเนาะ ก็ไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ เพราะนุ้ยเนี่ยออกจากบ้านมาตั้งแต่ สอบเข้ามหาลัยได้นะคะ เข้ามหาวิทยาลัยได้ก็พักหอพักในมหาลัยนะคะ แล้วก็ เรียนจบ ก็ออกมาทำงาน แล้วก็พักที่หอพักอพาร์ตเมนต์ต่างๆอะเนาะ ก็ไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ พอแต่งงานย้ายมาอยู่ที่อเมริกา ก็พักอยู่ที่บ้านของสามีนะคะ สามีมีบ้านของตัวเองนะคะ จนถึงตอนนี้นะคะ อยู่อเมริกาก็เกือบจะ10ปีแล้ว ซื้อบ้านหลังใหม่นะคะ สามีซื้อบ้านหลังใหม่ ก็ใส่ชื่อนุ้ยในบ้านหลังใหม่ เป็นเจ้าของร่วมกับสามีไปเลยนะคะ แต่ในความรู้สึกลึกๆแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้เป็นบ้านที่เราซื้อเองนะคะ เป็นบ้านของสามี แต่ก็อีกนั่นแหละค่ะ ถึงว่าเป็นบ้านสามีเนี่ย เราอยู่ร่วมกันใช่ไหมคะ มันก็ อบอุ่นหัวใจเนาะ ถึงแม้จะไม่ใช่เจ้าของบ้านที่ซื้อบ้านด้วยตัวเองเนี่ย นุ้ยก็ตั้งใจว่าในอนาคตข้างหน้านะคะ นุ้ยเก็บเงินได้ นุ้ยก็จะสร้างบ้านของตัวเองที่เมืองไทยด้วยเนาะ ก็อยากจะอยู่ร่วมกันกับ น้องสาวแล้วก็พ่อนะคะ แล้วก็หลานเนาะ ถ้าหากว่าได้มีโอกาส สร้างบ้านที่ไทยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ที่อเมริกาก็อยู่กับสามีนะคะ สามีก็ถือว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งของนุ้ยนะคะ เวลาออกไปทำงานนะคะ ทำงานเหนื่อยๆมา เราก็อยากจะกลับมาอยู่บ้านเนาะ สามีก็เป็นบ้านหลังหนึ่งของนุ้ยนะคะ อบอุ่นหัวใจทุกครั้งนะคะ เวลาอยู่กับสามีนะคะ สามีก็เป็นทั้ง คู่ชีวิตนะคะ เป็นทุกๆอย่างนะคะ คู่คิด คู่ชีวิต เป็นเพื่อนที่ดีด้วยนะคะ เป็นคู่ชีวิตที่ดี ถ้าหากว่าไม่มีสามีเนี่ย นุ้ยก็นึกภาพไม่ออกเลยว่านุ้ยจะทำยังไงเนาะ นั่นแหละค่ะ การมีสามีที่ดีนะคะ ก็เหมือนกับการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1หรือว่ารางวัลแจ็คพอตเลยนะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยสามีก็ให้โอกาสหลายอย่างในชีวิตนะคะ ถือว่านุ้ยโชคดีมากๆเลยได้แต่งงานแล้วก็มาอยู่ที่อเมริกา นุ้ยมีความ เขาเรียกอะไร ความ เขามี พูดตะกุกตะกักไปบ้างต้องขออภัยนะคะ เพราะว่านุ้ยก็นะ อัดเสียงภาคคลิปมันก็ไม่ได้เรื่องง่ายๆเนาะทุกคน นั่นแหละค่ะ การมีอิสระในความคิด อิสระในการตัดสินใจทำอะไรนะคะ ด้วยตัวเองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ สามีเขาก็ให้โอกาสตรงนั้นนะคะ ให้นุ้ยได้คิดตัดสินใจทำอะไรได้ด้วยตัวเองมีอะไรก็ปรึกษาเขานะคะ ถ้าหากว่าไปคิดเปรียบเทียบกับคนอื่นๆนะคะ สาวไทยคนอื่นที่มาอยู่ที่ต่างประเทศเนาะ มันก็ได้เห็นมุมมองหลากหลายนะคะ บางคนก็มีชีวิตที่แตกต่างไปกับเรา บางคนก็มีชีวิตที่คล้ายๆเรานะคะ การใช้ชีวิตเมืองนอกนะคะ ก็ต้องอดทนต่อสู้นะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยู่ไกลบ้านนะคะ เนี่ยกลับมาบ้านนะคะ นุ้ยก็จัดแจงสิ่งของต่างๆให้เข้าที่เข้าทางนะคะ ก็หุงข้าว อันนี้เป็นข้าวกล้องนะคะ สามีซื้อมา แล้วนุ้ยก็หุงเอาไว้ พอหุงไว้เยอะๆนะคะ เราก็จัดใส่ Tupperware นะคะ เป็นมื้อๆ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ เพื่อที่จะได้สะดวกต่อการกินในมื้อถัดไปไม่ต้องเป็นว่าหุงครั้งหนึ่งกินครั้งหนึ่งนะคะ เราก็หุงครั้งหนึ่งกินได้หลายมื้อ นุ้ยกินข้าวขาวนะคะ ส่วนสามีเนี่ยกินข้าวกล้อง ชอบกินข้าวขาว แต่ว่าข้าวขาวเนี่ยมันมีน้ำตาลเยอะนะคะ มันก็อาจจะให้พลังงานที่แตกต่างกันไปเนาะ และนี่ก็เป็นขนมนะคะ ที่นุ้ยชอบเอาไปกินที่ทำงานก็จะเป็นพีนัทนะคะ แครกเกอร์นะคะ ที่ไส้เป็นไส้เนยถั่วนะ นุ้ยก็มาใส่กล่องนะคะ เวลาไปทำงานนุ้ยก็พกขนมไปกินบ้าง พกผลไม้ไปบ้างนะคะ เวลามีเวลาก็นั่งกิน มีเวลาเบรกสัก 15-20 นาทีก็นั่งกินขนม แล้วก็พอมีแรงหายเหนื่อยก็ทำงานในชั่วโมงถัดไปนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ วันพุธนุ้ยก็จะไปทำงานนะคะ กลับไปทำงานแล้วค่ะ ช่วงนี้ 3 เดือนข้างหน้านี้จะยุ่งมากๆเลย จนถึงสิ้นปี จนถึงปีหน้าเลยนะคะ ก็จะไม่ได้ลาหยุดแล้ว ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปที่สปาก็จะยุ่งมากๆ เป็นช่วงเวลาที่หาเงินเข้ากระเป๋านะคะ นุ้ยก็จะตั้งใจทำงาน วันนี้นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ